พ่อครับ ผมอยากรู้จริงๆเลย ช้างมันตัวใหญ่ขนาดนี้ ทำไมมันถึงยอมให้เราใช้งาน ทำไมมันไม่เหยียบให้เราตายไปเลยครับพ่อ
โอ้โห ลูกพ่อ ทำไมลูกถามได้ฉลาดอย่างนี้อ่ะ อ๋อ อยากรู้ เดี๋ยวพ่อเล่าให้ฟังละกัน ตั้งใจฟังดีๆนะ ถึงจะเข้าใจ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพญาช้างตัวหนึ่ง ที่มันใหญ่มาก
Wow!
ตั้งแต่พญาช้างตัวนี้เกิดมา บนโลกนี้ยังไม่มีอะไรที่จะทำให้มันเจ็บตัวแม้แต่ครั้งเดียว พญาช้างตัวนั้นก็เลยต้องการที่จะเจ็บตัวสักครั้งในชีวิต ให้มันได้รู้ถึงความเจ็บปวดว่ามันเป็นยังไง แต่แล้วก็ไม่มีใครที่จะกล้าต่อสู้กับพญาช้างตัวนั้นสักครั้งเลย เพราะว่าตัวมันใหญ่มาก นี่พวกเธอ วันนี้พวกเรามาต่อสู้สักครั้งเถอะ ตั้งแต่ข้าเกิดมายังไม่เคยเจ็บตัวเลย อยากเจ็บตัวนะ อยากเจ็บตัว เอาน่า วันนี้พวกเรามาต่อสู้กันเถอะ โธ่ ไม่เอาหรอกพญาช้าง ตัวเจ้านั้นมันทั้งใหญ่ทั้งยาว แถมมีพละกำลังอันเหลือเฟือ สู้กับเจ้าก็คงตาย ไม่เอาหรอก โธ่ พญาสิงห์ ทำไมนายเป็นคนขี้ขลาดอย่างนี้อ่ะ ไม่สู้ก็ได้ เดี๋ยวข้าลองถามกระต่ายดู เราก็ตัวเท่าๆกัน นี่น้องชายกระต่ายครับ วันนี้เรามาต่อสู้กันเถอะ เพราะว่าข้ากับเจ้าตัวเราก็เท่าๆกัน โอเคเนาะ
โธ่ พญาช้าง เอ็งเอาอะไรมาคิด เอาอะไรมาวัดว่าเราตัวเท่าๆกันวะ เอ็งนั้นใหญ่กว่าข้าไปแล้ว 1,000 เท่า เอ็งรู้ตัวเปล่า ไม่เอาหรอก เดี๋ยวข้าตาย
ปะโธ่ พวกนายนี่มันช่างขี้ขลาดจริงๆ จะไม่มีใครทำให้ข้าต้องได้เจ็บตัวเลยเหรอนี่ ข้าอยากจะรู้ว่าการเจ็บตัวนั้นมันเป็นยังไงบ้าง พอจะมีสักทางที่ทำให้ข้าต้องได้เจ็บตัวบ้างไหมเพื่อนๆเอ๋ย อยากเจ็บตัว อยากเจ็บตัว เฮ้ย ก็ว่าตามตรงเลยนะพญาช้าง พวกเราไม่มีใครที่จะสู้กับเอ็งได้หรอก แต่ว่าข้าก็เคยได้ยินปู่ย่าตายายของข้าเล่าให้ข้าฟังว่า มีสิ่งที่มีชีวิตชนิดหนึ่งที่เรียกว่ามนุษย์ ไอ้พวกนี้มันเก่งมาก มันเก่งจนเอาชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ได้ แม้แต่ช้างมันก็ไม่กลัว ข้าได้ยินมาอย่างนั้นนะพญาช้าง ถ้าเจ้าอยากจะเจ็บตัวจริงๆ แล้วก็เจ้าลงไปต่อสู้กับเจ้าพวกมนุษย์นั้นดู เฮ้อ จริงใช่ไหมพญาสิงห์ เอ็งนั้นไม่ได้หลอกข้าใช่ไหม เจ้าพวกมนุษย์มันจะเก่งสักแค่ไหน ถ้าเจอพญาช้างอย่างข้าแล้วก็ ข้าจะเหยียบให้ตัวมันเละเลย ว่าแต่พวกมนุษย์นั้นอยู่ที่ไหนพญาสิงห์ โอ้ เจ้าพวกมนุษย์ไม่ได้อยู่ในป่าเหมือนเราหรอกพญาช้าง พวกมันอยู่ในหมู่บ้าน อยู่ในตัวเมืองพุ้นแหละ ถ้าเจ้าอยากจะเห็นมัน ก็ลงไปหามันเอง แต่ว่าข้ากลัวมันมากเลย แค่ได้พูดชื่อว่ามนุษย์ ตัวข้าก็ร้อนจน เฮ้ย พูดแล้วก็กลัว กลัวมนุษย์จริงๆ เลยอะ โถ พญาสิงโต ข้านั้นไม่เชื่อเจ้าหรอกว่าพวกมนุษย์มันจะเก่งขนาดนั้นน่ะ ข้ารับประกันว่าถ้าข้าได้พบเจ้าพวกมนุษย์ ข้าจะเหยียบให้พวกมันเละเลย เจ้าเชื่อไหม ข้าไม่ได้กลัวแหละ และข้าก็เชื่อว่าทุกสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ข้าเป็นคนที่เก่งที่สุดแล้ว เฮ้ย พญาช้าง เจ้านั้นไม่ใช่สิ่งที่เก่งกล้าที่สุดในโลกนี้หรอก มนุษย์ต่างหากเป็นสิ่งที่เก่งกล้าที่สุด และข้าขอเตือนเจ้าว่าเจ้าอย่าไปใกล้ชิดกับพวกมันเลย เดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายต่อเจ้านะพญาช้าง ข้าเตือนด้วยความหวังดี หุบปากแกไว้นะพญาสิงห์ ข้าเชื่อว่าในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะเก่งไปกว่าข้าแล้ว และวันนี้ข้าจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้รู้ว่าข้านั้นเก่งกล้าสักแค่ไหน ข้าจะไปหาเจ้าพวกมนุษย์นั้นแล้วก็เหยียบมันให้เละเทะเลย ว่าแต่พญาสิงห์ เจ้าต้องได้พาข้าไปหาเจ้าพวกมนุษย์นั้นให้ได้ โอ้ย ข้าไม่ไปหรอกพญาช้าง ข้ากลัวมนุษย์ เอ็งนั้นไม่ต้องกลัวหรอกพญาสิงห์ ข้าจะไม่ให้มนุษย์มาทำลายเจ้าได้อย่างแน่นอน และถ้าเจ้าไปกับข้า ข้าก็จะมีรางวัลตอบแทนให้กับเจ้า เฮ้อ รางวัลเหรอครับ รางวัลนั้นคืออะไรครับพญาช้างครับ แหมพญาสิงโต แค่ได้รู้ว่าข้าจะให้รางวัลตื่นตาตื่นใจขึ้นมาเลยนะเจ้านี่ เอาเถอะน่า เจ้าพาข้าไปหามนุษย์และข้าก็จะไปเหยียบพวกมันให้เจ้าดูกับตา และเวลาที่เรากลับมา รางวัลที่ข้าจะตอบแทนให้กับเจ้านั่นก็คือ ข้าจะพาเจ้าไปกินบุฟเฟ่ต์ แล้วก็จะพาเจ้าไปเข้าอ่างอบนวด แล้วก็เข้าซุกี้หม้อรวมเปิด member ให้เลยโอเคบ่ เฮ้ย จริงเหรอพญาช้าง เข้าอ่างอบนวดแล้วก็ท่านจะเปิด member ให้กับข้าเลยใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปหาเจ้าพวกมนุษย์นั้นให้ได้โอเคไปกันเถอะ
เอ้า ฉากนี้มันจบแล้วเหรอทำไมเราไม่ได้พูดอะไรเลยเจ้าหมาใน
ไม่รู้ข้าก็งงเหมือนกัน แล้วแต่ผู้กำกับละกัน ว่าแล้วพญาช้างกับพญาสิงโตก็ได้เดินเข้าสู่ดินแดนของมนุษย์ จนได้มาพบเจอกับมนุษย์คนหนึ่ง เอ๊ะ ทำไมวันนี้ถึงได้มีช้างตัวใหญ่ กับสิงโตใหญ่ๆแบบนั้นเข้าสู่บ้านเรา มันต้องมาเอาเรื่องไม่ดีไม่ร้ายกับหมู่บ้านของเราแน่ อย่างนี้ข้าต้องได้จัดการซะแล้ว พญาช้าง ข้าว่า ข้าเริ่มได้กลิ่นของมนุษย์แล้วเอ้ยทำไมข้ารู้สึกกลัวจังข้าว่าเรากลับกันเถอะเดี๋ยวมันเป็นอันตรายต่อเราอ่ะ จริงเหรอพญาสิงโต กลิ่นของมนุษย์นั้นมันเป็นยังไงเหรอ ข้าได้กลิ่นสบู่นกแก้วอ่ะ เจ้าไม่ต้องกลัวหรอกพญาสิงโต ถ้าได้เจอมนุษย์มันก็เป็นเรื่องดีสิวะ ข้าจะได้เหยียบเจ้าพวกมนุษย์ให้เจ้าดูกับตานี่ไง พญาช้าง ข้าว่าเรากลับกันเถอะ ข้ารู้สึกมันจะเป็นอันตรายต่อเรา ถ้าเจ้าไม่กลับข้าขอกลับก่อนละกัน เอ๊พญาสิงโต ทำไมนายนี่มันเป็นคนขี้ขลาดอย่างนี้ ถ้านายกลัวพวกมันมากแล้วก็นายกลับเองละกัน เดี๋ยวข้าจะไปต่อสู้กับเจ้าพวกมนุษย์นั่นละกัน แล้วเจอกันที่ป่าของเรานะ แต่ข้าจะไม่พาเจ้าไปเลี้ยงอ่างอบนวดแล้ว เฮ้ย เจ้าหมอเตี้ยๆนั้นมันเป็นใครวะ เดี๋ยวข้าไปถามมันดูว่ามันรู้จักมนุษย์ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ฮะ เอ็งจะมาเอาเรื่องกับข้าใช่ไหม ไอ้ช้างโง่ เดี๋ยวเอ็งเจอดีแน่นอน ฮ่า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 สวัสดีครับคุณลุง ทำไมคุณลุงตัวเล็กจังเลยอ่ะ ข้าอยากจะไปเจอพวกมนุษย์นะ ลุงพอจะรู้จักพวกมนุษย์ไหมว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน ทำไมมันถึงอยากจะมาพบกับมนุษย์อย่างเรา มันต้องมีแผนชั่วร้ายแน่นอน เดี๋ยวจะลองถามมันดูก่อน โอ้ สวัสดี นี่เจ้าเป็นพญาช้างใช่ไหม ข้านั้นรู้จักพวกมนุษย์นั้นดี และก็เห็นที่อยู่ของพวกมันด้วย ว่าแต่ท่านน่ะมีจุดประสงค์อะไรหรือที่จะไปพบกับพวกมนุษย์ ลองบอกให้ข้าสิ โอ้ โห ดีจังเลยพ่อหนุ่มที่เจ้ารู้จักกับพวกมนุษย์นั้น ข้าคือพญาช้าง ข้าจะมาทำลายพวกมันและก็เหยียบพวกมันให้เละเทะ ว่าแต่เจ้าจะช่วยพาข้าไปหาพวกมนุษย์นั้นได้ไหม อ๋อ ที่จริงมันมีจุดประสงค์แบบนี้นี่เอง เดี๋ยวมึงได้ตายแน่ ไอ้ช้างโง่ โอ้ ดีจังเลยพญาช้าง ข้านั้นเกลียดเจ้าพวกมนุษย์เหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้ข้าคงจะพาเจ้าไปไม่ได้หรอก เพราะว่าเมียข้า ยังตั้งครรภ์อยู่ ข้าต้องไปแบกน้ำมาให้เต็ม ไหของข้าก่อน และข้าก็ต้องไปตัดฟืน มาเตรียมไว้ให้มันเพียงพอ ข้าคงไปไม่ได้หรอก ถ้าหากเจ้าช่วยไปแบกไม้แบกฟืน ไปแบกน้ำมาให้ข้า ข้าก็จะพาเจ้าไปได้ แต่ว่าข้าก็ ไม่อยากจะเป็นภาระให้กับเจ้าหรอก เพราะฉะนั้น คงเสียใจนะ พญาช้างที่ข้าคงพาเจ้าไปไม่ได้ ขอโทษนะ เอาอย่างนี้ไหมพ่อหนุ่ม เดี๋ยวข้าจะช่วยเตรียมน้ำเตรียมฟืนให้กับ พ่อหนุ่มดังที่ต้องการ หลังจากนั้นพ่อหนุ่มช่วยพาข้าไปหาเจ้าพวกมนุษย์นั้นได้หรือเปล่า ก็ได้พญาช้าง ถ้าหากพญาช้างเต็มใจที่จะช่วย ถ้างั้น พญาช้างก็ช่วยไปแบกน้ำมาให้เต็มไหสามไหของข้า หลังจากนั้นพญาช้างก็ช่วยไปแบกฟืนมาให้ข้านะ เอาเยอะๆเลย หลังจากนั้นเราสองคนจึงไปหาเจ้าพวกมนุษย์นะ โอเคเนาะ เฮ้ยจ้อเฮ้ยจ้อฮ่าฮ่าโอ้ทำงานทำงานข้ารีบไปหาเจ้ามนุษย์ฮ่าฮ่า เออรีบๆละกัน ไอ้ช้างโง่เอ้ย ฮ่าฮ่าเจ้าช้างนี่มันโง่จริงๆ ต่อไปข้าคงไม่ต้องทำงานเองแล้วล่ะ เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อย ข้าเหนื่อยมากสหายเอ้ย แต่ว่าข้าก็ตัดน้ำให้เจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เจ้าพาข้าไปหามนุษย์ได้หรือยัง เหนื่อยเว้ย ว้าว จริงซะด้วย ว้าว เจ้าช้าง เจ้า ช่างเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่มีกำลัง เหลือล้นจริงๆ ข้าเชื่อว่าถ้าเจ้าได้ไปเหยียบมนุษย์แล้วก็มนุษย์ตายแน่นอน แต่ว่าข้ายังไม่ได้ฟืน เจ้าช่วยไปหาฟืนมาให้ข้าก่อน โอ้โห จริงสิสหาย ข้าลืมเลยว่ายังต้องได้หาฟืนให้กับเจ้า รอแป๊บเดียวนะ ไม่นานหรอก ข้าก็หาฟืนมาให้เจ้าแล้ว ข้าไปก่อนเด้อ ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ช้างโง่เอ้ย โง่จริงๆ ยังไม่รู้ตัวอีกว่าถูกข้าหลอกใช้งานแล้ว <laughs> ข้าเหนื่อย เหนื่อยมากเลย มันเหนื่อยมากเลยสหาย ข้าหาฟืนให้เจ้าได้แล้วนะ ทีนี้เจ้าต้องพาข้าไปหามนุษย์นะ สหาย ว้าว มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ เลยเจ้าช้าง เจ้าสามารถหาฟืนได้อย่างมากมายมาให้ข้า เจ้าไม่ต้องกังวลหรอก ข้าน่ะจะพาเจ้าไปหั้นแหละ แต่ว่าข้าขอบอกให้กับเจ้าเลยว่า เจ้าพวกมนุษย์นั้น พวกมันมีอาวุธน่ากลัวมาก ข้ากลัวว่าข้าพาเจ้าไปตัวเปล่าๆ แบบนี้ กลัวพวกมันจะฆ่าเจ้าได้ เดี๋ยวข้าจะหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้เจ้าได้สวมใส่ เพื่อป้องกันความอันตรายจากมนุษย์นะเจ้าช้าง โอเคไหม โอ้ ได้ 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 ได้เลย ได้เลย ข้าก็ค่อนข้างกลัวพวกมนุษย์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเจ้ามีสิ่งของที่มันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เอามาให้ข้าได้เลย รีบๆ หน่อยละกัน ข้ารีบไปหาเจ้าพวกมนุษย์นั่นแล้ว และแล้วชายคนนั้นก็ได้เอาโซ่มาลากขาทั้งห้าของเจ้าช้างตัวนั้น อ๋อ นี่เจ้าช้าง เจ้าลองพังโซ่ที่ข้าเอามาลากใส่ขาของเจ้าลองดูสิ ว่ามันจะพังไหม ถ้ามันพัง แสดงว่ามนุษย์ยังไม่เกรงกลัวต่อสิ่งของสิ่งนั้น เดี๋ยวเจ้าลองพังมันดู เจ้าจะพังมันได้ไหม ถ้าเจ้าพังมันไม่ได้ แสดงว่ามนุษย์จึงจะเกรงกลัวเจ้า ลองดู โอ้ จริงอย่างที่เจ้าพูดนะเบเบ เดี๋ยวข้าจะลองดู ข้าจะลองพังว่าพังมันได้ไหมเบเบ <laughs> โอ้ พ่อหนุ่ม โซ่ที่เจ้าเอามาลากขาข้านี่ มันแข็งมากเลย ข้าไม่สามารถที่จะพังมันได้หรอก ทีนี้เราก็ปลอดภัย เจ้าพาข้าไปหาเจ้าพวกมนุษย์นั่นซะ ได้เวลากันแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า ข้าเฝ้ารอเวลานี่มานาน <laughs> ข้าก็รอเวลานี้มานานเหมือนกัน เจ้าช้างโง่ เจ้าอยากจะพบกับมนุษย์มากเหลือเกินนั่นสินะ ก็ข้านี่แหละมนุษย์ เจ้าจะทำอะไรให้ข้าได้ ฮะ อ๋อ เจ้านั่นเหรอ คือมนุษย์ เจ้าหลอกข้า เดี๋ยวข้าจะเหยียบให้เจ้าเละเลย เจ้าพวกมนุษย์ เออ เอ้ย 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 ทำไมข้าขยับขาไม่ได้เลย ทำไม <laughs> เจ้าช้างโง่เอ้ย เจ้าไม่มีทางที่จะพังโซ่ตัวนั้นได้หรอก และข้ายังมีสิ่งหนึ่งที่จะให้เจ้าลอง ก็คือปืนของข้านั่นเอง <laughs> ลองดู โอ้ โอ้ย เจ้าอะไรแทงข้า ทำไมมันเจ็บอย่างนี้ เฮ้อ ไอ้ช้างโง่ นี่แกคิดว่าแกเก่งนักเก่งหนานั้นเหรอ ถึงจะได้มาลองดีกับมนุษย์อย่างเรา วันนี้ข้าจะเอาให้เอ็งตายแน่ ถ้าเอ็งไม่ยอมมาเป็นทาสรับใช้ของข้า เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ ข้ายอมแล้ว ข้ายอมแล้ว ได้โปรดให้ชีวิตข้าเถอะ จะให้ข้าทำอะไรข้าก็พร้อมยินดีที่จะทำ ขอแค่อย่าฆ่าข้าเลย ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยนะเจ้ามนุษย์ ข้ายอมแล้ว ก็ได้ ข้าจะไว้ชีวิตของเจ้า แต่ว่าเจ้าต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ข้าสั่ง ได้ยินไหม ถ้าไม่งั้นแล้วก็ข้าจะฆ่าให้เจ้าตายแน่นอน เจ้าอย่าคิดว่าเจ้าตัวใหญ่ แล้วจะเอาชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ สิ่งที่ฉลาดและชนะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ เขาไม่ได้ใช้กำลังอย่างเอ็ง เขาใช้สมองต่างหาก ไอ้ช้างโง่ นับจากวันนี้เป็นต้นไป แกต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ข้าสั่ง ได้ยินไหม นับตั้งแต่วันนั้นมา ช้างก็เลยถูกมารับใช้คนแล้วครับลูก เรื่องราวมันก็มีแบบนี้นี่เองลูกเอ้ย ทีนี้ลูกเข้าใจหรือยัง
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองเหรอครับป้อ ยังค่ะ ยังไม่เข้าใจเลยอ่ะ
เฮ้ย ไอ้ลูกเวรเอ้ย พ่ออุตส่าห์ตั้งใจเล่าดีขนาดนี้เอ็งไม่เข้าใจได้ยังไง